อ้าวสวัสดีนักเรียนทุกคนนะวันนี้ครูอ่ะจะมาสอนเรื่องคำยืมภาษาเขมรซึ่งนักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่า กำเนิดจำหน่ายหรือว่าชำนาญนักเรียนเคยได้ยินกันไหม อ่านักเรียนเคยได้ยินกันใช่ปะรู้หรือเปล่าว่าคำเนี้ยเป็นภาษาเขมรอ่ารู้เปล่ารู้เปล่า อ่าไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวครูจะมาอธิบายว่ามันมีอิทธิพลเข้ามายังไงหรือว่ามันมีความหมายยังไงนะคำเขมร ความหมายและที่มาของคำยืมภาษาเขมรนะนักเรียน ประเทศกัมพูชานะมีชายแดนติดกับประเทศไทยและก็มีความสัมพันธ์ด้านวัฒนธรรมมาตั้งแต่ อดีตมาช้านานแล้วครับทำให้ภาษาเขมรเนี่ยเข้ามาปะปนกับภาษาไทยจากอิทธิพลทางด้านการเมืองเศรษฐกิจวัฒนธรรมและภูมิศาสตร์นะ ส่วนคำเขมรเนี่ยก็จะเป็นคำที่ ภาษาโดดภาษาคำโดดจะอยู่ในตระกูลมอญหรือว่าเขมรนะนักเรียน คำดั้งเดิมส่วนใหญ่เป็นคำพยางค์เดียวและเป็นคำโดด ถือเอาการ เรียงคำเข้าประโยคเป็นสำคัญเช่นเดียวกับภาษาไทยนั่นเองนะนักเรียน ซึ่งแต่มีลักษณะบางอย่างที่ไม่เหมือนภาษาไทยเลยนะนักเรียน ต่อไปเลย ครูจะมาบอกหลักสังเกตนะว่าคำไหนเนี่ยมันเป็นคำเขมร อย่างแรกเลยก็คือคำภาษาเขมรเนี่ยมักจะใช้ จอจานรอเรือลอลิงยอหญิงสอเสือเป็นตัวสะกดนะเดี๋ยวครูจะมายกตัวอย่างให้ดูว่าแต่ละตัวสะกดเนี่ยมันมีคำอะไรบ้างอ่ะถ้าสมมติเป็นจอจานสะกดนะนักเรียนก็จะมีเสด็จตรวจเพชรอำนาจซึ่งคำเหล่านี้ก็จะใช้จอจานเป็นตัวสะกด ต่อไปก็คือรอเรือสะกดนะรอเรือสะกดก็มีขจร ละเมียด ควรซึ่งคำเหล่านี้มันก็ใช้รอเรือสะกดนะนักเรียนต่อไปเป็นลอลิงลอลิงสะกดก็จะมีกำสวนตำบลทวินโดนจรัน ต่อมาคือ ยอหญิงสะกด ก็จะมีจำเริญชำนาญเชิญเพ่งนะนักเรียนต่อมาอย่างสุดท้ายนะก็คือสอเสือสอเสือสะกดก็จะมีจรันและก็ตัดซึ่งบางคำอ่ะมันเปลี่ยนตัวสะกดจากรอเรือลอลิงและยอหญิงนะเป็นนอหนูก็มีนะนักเรียนก็จะมีคำเช่นคำว่าเดิน ตอนแรกมันใช้รอเรือแต่พอ นานเข้ามันก็เป็นนอหนูเป็นเดินอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันและคำว่าถนนที่เราเห็นปัจจุบันมันเป็นนอหนูใช่ไหมเมื่อก่อนมันเป็นลอลิงนะนักเรียนอ่าและต่อมามาดูกันว่าหลักสังเกตข้อที่สองคืออะไร หลักสังเกตข้อที่สองนะนักเรียนก็คือคำเขมรน่ะไม่นิยมใช้วรรณรูปวรรณยุกต์เลย ก็มีอย่างเช่นคำว่าตำบลดำเนินกระบือเสด็จเหนย จำเริญเพาทรง ยกเว้นบางคำนะนักเรียนที่ ไม่นิยม ก็คือเช่นคำว่าเขม่าและจำหน่าย ข้อสังเกตก็คือส่วนใหญ่คำภาษาเขมรนะจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นักเรียน ส่วนน้อยมากที่ที่มีรูปวรรณยุกต์แต่ก็มีเฉพาะวรรณยุกต์เอกเท่านั้นนะนักเรียนที่จะเป็นคำภาษาเขมรนี่ก็คือเป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆซึ่งไม่นิยมมากเท่าไหร่นะ และต่อมาหลักสังเกตข้อที่สามนะนักเรียนหลักสังเกตข้อที่สามก็คือคำภาษาเขมรส่วนใหญ่จะเป็นคำควบกล้ำและสอดนำนักเรียน ซึ่งครูจะยกตัวอย่างคำนะก็จะมีคำว่าปราดหนองเสวยตโนดกระบือจมูกไกลขังปรุงสนุกสนานเฉลียวและนี่ก็คือคำควบกล้ำและสอดนำซึ่งคำเขมรส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นคำพวกนี้ก็คือจะเป็น มีควบกล้ำและสอดนำนักเรียนและต่อมามาดูหลักสังเกตข้อที่สี่กัน สังเกตข้อที่สี่ก็คือคำภาษาเขมรส่วนใหญ่จะขึ้นต้นด้วยบังบันแล้วก็บัง อ่ามายกตัวอย่างง่ายๆคำว่าบังนักเรียนคำว่าบังก็จะมีบังคับบังคมบังอาจบังเกิดที่นักเรียนอาจจะได้เคยเห็นในชีวิตประจำวันบ่อยๆต่อมาก็คือคำว่าบันบันก็จะมีบันไดบันดาลบันเทิงบันลือ และตัวอย่างคำท้ายก็คือบัมบัมก็จะมีบำเพ็ญบำรุงบำเหน็จบำเรอนะฮะนักเรียน ต่อไปครับนักเรียน ซึ่งหลักสังเกตข้อต่อมาของคำเขมรก็คือขอไข่เนี่ยมันจะแผงเป็นกะ ก็เช่นคำว่าขจัดมันก็แผงมาเป็นกระจัด ขจายก็จะแผงมาเป็นกระจายขดาก็แผงมาเป็นกระดานและต่อมาก็คือผอพึ่งแผงเป็นประ ภาษานะครับกลายเป็นประสานประกาย แผงเป็นประกาย ผสมแผงเป็นผสม และต่อมาครับปะนะครับบางทีก็แผงเป็นบันนะฮะ ปฐม แผงเป็นบรรทมประจุนะฮะแผงเป็นบรรจุประจงแผงเป็นบรรจงนะเรียน ต่อมาครับ หลักสังเกตของเขมรอีกอย่างก็คือมันจะมีการแผงสระอำนะครับเช่นคำว่าเกิด พอเป็นแผงเป็นสระอำก็เป็นกำเนิด ชาญพอแผงสระอำก็เป็นชำนาญจ่ายพอแผงเป็น สระอำก็เป็นจำหน่ายเดินก็เป็นนำเดินตรวจก็เป็นตำรวจนะนักเรียน ซึ่งคำในคำราชาศัพท์ในที่ไทยใช้กันอยู่นักเรียนก็จะเป็นคำเขมรก็เยอะนะนักเรียนก็จะมีเช่นคำว่าดำริโปรดเจริญตัดดำรัสเสด็จเสนยขนมบรรทมผนวดธรรมรงกันแสงนักเรียนซึ่งคำเหล่านี้ก็เป็นคำราชาศัพท์ที่ นักเรียนอาจจะคุ้นหูซึ่งมันมาจากภาษาเขมรนั่นเองนะนักเรียน อ่าและต่อมาในเมื่อนักเรียนเรียนไปที่เรียบร้อยแล้วครูจะทำการแจก แบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำกัน นี่นะ นักเรียนนะไปคนละใบ เรียนอ่ะ ในเมื่อนักเรียนครูจะให้นักเรียนทำ สิบนาที เดี๋ยวครูจะมาเฉลยกันว่า แบบฝึกหัดนั้นนักเรียนทำได้กี่ข้อได้กี่คะแนนเดี๋ยวมาดูกัน อ่ามาดูข้อแรก ซึ่ง ในแบบฝึกหัดก็จะเป็นคำที่นักเรียนมาเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนะซึ่งคำที่เป็นคำยืมภาษาเขมรนะครับก็จะมีคำว่าสำเร็จ ทำนายถนนตำบลบังเอิญประสานเจริญเสด็จบังเกิดและจมูกอ้าว นักเรียน ถูกกันบ้างหรือเปล่า โอ้เต็มเต็มเลยเหรอ สุดยอดสุดยอดเก่งมากนักเรียนอ่าต่อมามาดูแบบฝึกหัดอีกข้อหนึ่งว่านักเรียนทำเต็มหรือเปล่า ให้นักเรียนอธิบายหลักการสังเกตคำยืมภาษาเขมรให้ถูกต้องอ่านักเรียนมีใครได้เกินไหมมันมีแค่สี่ข้อนักเรียนมีใครได้เกินเปล่า โอ้แล้วมีสามข้อไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยวครูจะมาอธิบายมันมีสี่ข้อนักเรียนอย่างแรกก็คือสะกดด้วยพยัญชนะจอจานรอเรือลอลิงยอหญิงและสอเสือ อ่าเหมือนไหมเหมือนกันไหมเหมือนกันไหม อ่าเหมือนข้อที่สองครับใช้พยัญชนะ ควบกล้ำและอักษรนำถูกหรือไม่ครับนักเรียน อ่าถูกข้อสามนะครับมาขึ้นต้นด้วยกระปะบันบังบัมบันเป็นต้นอ่าถูกไหม นักเรียนเอ้ยถูกโอ้มาข้อสุดท้ายว่าตรงกันไหม เป็นศัพท์พยางค์เดียวที่ต้องแปลความหมาย โอ้โหเธอถูกทุกข้ออีกแล้วเนี่ย สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวต่อไป มาดู แบบทดสอบต่อไปนะนักเรียนเป็นการทบทวน อ่า ต่อไปนี้ครูจะมาแจกแบบทดสอบเพื่อให้นักเรียน ได้ทำความเข้าใจว่านักเรียนที่ครูสอนไปเนี่ยนักเรียนเข้าใจมากน้อยหรือเปล่าเดี๋ยวครูจะทำการแจกก่อนนะ อ่านักเรียนนะได้เต็มเลยนี่รอบที่แล้วอ่ะ อันนี้ครูก็จะให้เวลาทำสิบนาทีเช่นกันนะนักเรียน เดี๋ยวมาดูกันว่าแบบทดสอบเพื่อความเข้าใจของนักเรียนนั้นนักเรียนตอบได้ถูกหรือเปล่า อ่าครบกำหนดแล้วนักเรียนหวังว่าครูจะได้เห็นนักเรียนได้เต็มกันนะ ซึ่งครูก็เชื่อว่าทุกคนทำได้เช่นกัน อ่ามาดูข้อแรก คำใดไม่ใช่ลักษณะของคำยืมภาษาเขมร อ้าวนักเรียนตอบข้ออะไรกัน อ่ามาดูกันว่า งองูถูกหรือเปล่าอย่างที่นักเรียนว่านะ อ้าวมาดูกันว่านักเรียนที่ตอบงองูนั้นถูกหรือเปล่าถูกไหม ลองดู อ้าวถูกต้องแหมเก่งมากเลยนักเรียนก็คือ ข้อนี้ไม่ใช่ลักษณะของคำยืมภาษาเขมรซึ่งสามข้อข้างบนนั้นก็จะเป็น คำเป็นลักษณะของคำยืมภาษาเขมรทั้งหมดเลยนะนักเรียนยกเว้นคำว่ายกเว้นข้อที่ว่ามักใช้วรรณยุกต์ตรีและจัตวาซึ่งไม่ใช่ลักษณะของ คำยืมภาษาเขมรนะนักเรียน ต่อมาข้อที่สองครับนักเรียน ข้อที่สองนะครับข้อใดมีคำยืมภาษาเขมรอ่านักเรียนตอบมาได้หรือเปล่า นักเรียนตอบมาได้หรือเปล่าขอไข่ ถูกหรือไม่เดี๋ยวมาดูกัน อ่าขอไข่ผิดนะนักเรียนเดี๋ยวมาดูกันว่าข้ออะไรถูกต้องนะครับ อ่าข้อที่ถูกต้องคือคอควายนะครับบางอาจซึ่งเป็นคำยืมภาษาเขมรซึ่งทั้งสามข้อที่กอไก่ขอไข่งองูไม่ใช่คำยืมภาษาเขมรนะนักเรียนอ่า ต่อมาในข้อที่สามก็คือข้อใดมีคำยืมภาษาเขมร ข้อแรกก็คือกิจข้อสองก็คือดำเนินข้อสามก็คือสัปดาห์ข้อสี่ก็คือสปริงอ่านักเรียน ได้หรือเปล่า ขอไข่ขอไข่เหรอ อ่ามาดูกันว่าขอไข่ถูกหรือเปล่านะนักเรียน อ่า ขอไข่ถูกต้องนะนักเรียนก็คือดำเนินเนี่ยมีคำยืมเป็นเป็นคำยืมของภาษาเขมรซึ่งสามข้อที่พูดไปก็คือกิจสัปดาห์สปริงนั้นไม่ใช่คำยืมภาษาเขมรนะนักเรียน และต่อมาก็โจทย์เดียวกันเลยนะนักเรียนก็คือข้อใด มีคำยืมภาษาเขมรพะโล้ปั๊มดำเกิงหรือพิมพ์นะนักเรียน พะโล้อ๋อชอบกินหรือจะตอบข้อนี้ อ่าพะโล้ดูว่าพะโล้ถูกหรือเปล่า อ่าพะโล้ผิดนะนักเรียนไม่ใช่ของกินนะนักเรียนที่แบบเออพอกินแล้วจะตอบเลยมาดูกันว่าข้อใดถูกนะนักเรียน อ่าข้อที่ถูกนะก็คือคำว่าดำเกิงซึ่งคำว่าพะโล้ปั๊มพิมพ์เนี่ย ไม่ใช่คำยืมภาษาเขมรคำยืมภาษาเขมรที่แท้จริงก็คือคำว่าดำเกิงนะนักเรียน ต่อมานะครับนักเรียนสำนวนไทยนำสำนวนไทยในข้อใดไม่มีคำยืมภาษาเขมรกอไก่ลูบหน้าปะจมูก ขอไข่ไม่พ้นชวดฉลูขานเถาะคอควายทำบุญบูทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปงองูไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ซึ่งสำนวนเหล่านี้ก็เป็นสำนวนที่นักเรียนคุ้นชินแล้วนะ แต่มาดูกันว่าข้อใดไม่มีคำยืมภาษาเขมรเลยนะครับ ข้อนี้ อ่าไม่ใช่คอควายนะนักเรียน ข้อที่ถูกต้องคืององูนะนักเรียนก็คือไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ซึ่งคำเหล่านี้มันไม่มีคำยืมภาษาเขมรเลยแล้วมาดูข้อต่อไปนะนักเรียน ต่อมาก็คือคำใดเป็นภาษาเขมรทั้งหมด อ่ากอไก่ก็จะมีสนามประจานขอไข่ก็จะมีประสานกุ้ยช่ายคอควายก็จะมีซุปโบนัสงองูก็จะมีเต้าหู้แล้วก็ตำหนิ อ่าตอบถูกกันไหม งองูเหรออ่ามาดูกันงองู งองูไม่ใช่นะนักเรียนข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่ถูกต้องก็คือกอไก่นะนักเรียนก็คือคำว่าสนามแล้วก็ประจานนะครับและต่อมานะครับข้อต่อไปเลย ข้อต่อไปก็คือว่า คำภาษาไทยในข้อใดได้รับอิทธิพลมาจากเขมร กอไก่แล้วก็จะมีกษัตริย์แล้วก็อาทิตย์ขอไข่ก็จะมีเกมการ์ตูนขอควายก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเก้าอี้งองูก็จะมีสนุกกับถนน ต่อไปกัน งองูอ่ามาดูกันนะว่างองูถูกหรือเปล่า งองูถูกต้องนะครับนักเรียนก็คือเป็นคำที่มาจากภาษาเขมรเพราะอะไรนักเรียนเพราะอะไรเพราะว่ามีการใช้อักษรนำนะฮะสนุกกับถนนก็มีการใช้อักษรอักษรนำก็ มันจึงเป็นภาษาเขมรนะฮะนักเรียนต่อมามาดูข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปก็คือว่า ข้อใดไม่มีคำที่มาจากภาษาเขมรมาดูว่ากอไก่จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาให้ได้ความเห็นชอบขอไข่ คุณปู่ทำกนกแก้วลายไทยงามไพจิตร ขอควายให้รื่นเริงสุขสำราญเหมือนดอกไม้บานยามเช้างองูเพลงลาวดำเนินสายมีทำนองไพเราะอ่อนหวาน ขออะไรนักเรียนขอไข่ดูว่าขอไข่ถูกหรือเปล่า ถูกต้องนะนักเรียนซึ่ง กอไก่เนี่ยที่ไม่ใช่เพราะว่ามีคำว่าโปรด คอควายเนี่ยที่ไม่ใช่ก็เพราะมีคำว่าสำราญ ส่วนงองูไม่ใช่เพราะมีคำว่าดำเนินแล้วก็ไพเราะที่เป็น ภาษาเขมรนะครับซึ่งคอควาย ไม่มีคำใดเลยที่มาจากภาษาเขมรนะนักเรียนอ่ะต่อมามาดูข้อต่อไปนักเรียน ข้อใดไม่มีคำยืมภาษาเขมรเช่นเดียวกันกอไก่ก็คือเสียงเสือกวาง กลางเนินพนมวันให้วันวันวังเวงหวาดฤทัย ขอไข่นะครับพวกแตกทัพคงกลับไปกราบทูล เป็นเขามูลว่าเราคิดขบฏนะขอควายทั้งผัวเมียแสนอนาถเพียงใจขาด สุดอาลัยแล้วก็กอดกันโศกา งองู ไก่ป่าขันแก้วอยู่แนวไพร เขี่ยคุยจุยไผ่เป็นถิ่นถิ่น มาดูกันว่าข้ออะไร ไม่มีคำยืมภาษาเขมรเลย ต่อไปนักเรียน กอไก่มาดูว่ากอไก่ใช่หรือไม่ กอไก่ไม่ใช่นะนักเรียนก็มีเพราะมีคำว่าพนม พนมก็คือเป็นภาษาเขมรซึ่งไม่ใช่นะนักเรียนนะต่อมามาดู คอควายว่าใช่หรือเปล่า คอควายใช่นะฮะนักเรียนและที่สองข้อไม่ใช่ก็คือขอไข่นั่นก็คือคำว่าทูนนะนักเรียนคำว่าทูนก็คือ เป็นภาษาเขมรและต่อมาข้อที่สี่ก็คือไทยนะที่เป็นภาษาเขมรนะนักเรียน ต่อมามาดูข้อสุดท้ายนะครับของวันนี้ ข้อใดไม่มีคำที่มาจากภาษาเขมรกอไก่ก็คือความฝันของเขาคือตำรวจที่ดี ขอไข่ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วที่เธอไปศัลยกรรมจมูกคอควายก็คือเธอตั้งครรภ์แล้วต้องรู้จักทานอาหารที่ช่วยบำรุงครรภ์งองูคือพระจันทร์คืนนี้สวยเป็นพิเศษ ข้ออะไรงองูอ่ะมาดูกันว่างองูถูกหรือเปล่า อ่างองูถูกต้องก็คือ มีคำที่ไม่ได้มาจากภาษาเขมรก็คือ พระจันทร์แล้วก็พิเศษซึ่งคำเหล่านี้ก็เป็นคำบาลีสันสกฤตอ่า และนี่ก็คือ ทั้งหมดนะที่ครูได้ทำการทดสอบหลังเรียนต่อมาก็คือครูจะ ถามอีกสักเล็กน้อยเพื่อให้นักเรียนดูว่านักเรียนเข้าใจในสิ่งที่ครู สอนไปหรือเปล่าอ่า หลักการสังเกต มีอะไรบ้างครับนักเรียน มาดูว่าที่เรียนตอบถูกหรือเปล่าข้อแรกก็คือ คำภาษาเขมรมักจะใช้จอจานรอเรือลอลิง ยอหญิงสอเสือตัวสะกดอ่าข้อแรกถูกแล้วนะมาดูข้อสองว่านักเรียนตอบถูกหรือเปล่า ข้อสองก็คือคำเขมรไม่นิยมใช้รูปวรรณยุกต์อ่าก็ถูกเหมือนกัน อ่าข้อที่สามคำภาษาเขมรส่วนใหญ่จะเป็นคำควบกล้ำและอักษรนำอ่าถูก ข้อที่สี่คำภาษาเขมรส่วนใหญ่จะขึ้นต้นด้วยบังบันแล้วก็บัมอ่าถูกต้องข้อต่อมาครูถามก็คือว่า ภาภาษาเขมรนั้นมีอิทธิพลอย่างไรที่เข้ามาเข้ามาในประเทศไทย อ่าถูกต้องเพราะว่าคำเขมรนั้นมีชายแดนติดกับประเทศไทยแล้วก็เข้ามาปะปนอยู่กันช้านานไม่ว่าเข้ามาในด้านเศรษฐกิจสังคมหรือด้าน ต่างๆนะฮะ ก็ ต่อมาข้อสุดท้ายก็คือให้นักเรียนยกตัวอย่างคำเขมรมานะครับ ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำเขมรมานะครับ อ่า บำเพ็ญบำรุงอ่า ถือว่านักเรียนเข้าใจแล้ว วันนี้ครูก็ขอ จบการสอนเพียงเท่านี้นะนักเรียนเดี๋ยวเจอกันใหม่คาบหน้านะนักเรียนบ๊ายบาย